สวัสดีครับ เรียนไปยังผู้อุปถัมภ์นะครับ งานของผมนั้นเป็นงานของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนะครับแล้วก็เป็นคนแรงงานระดับล่าง นะครับ ตกงานด้วยไม่มีงานเพราะเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่มีงานครับตกงานนะครับ เพราะฉะนั้นคนระดับล่างนี่เป็นผู้ถูกกระทำ ผลกระทบโดนอยู่แล้ว ทีนี้คนระดับล่างเนี่ยบังเอิญเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจอธิปไตยของรเจ็ด ซึ่งผมได้ศึกษามาสิบกว่าปีแล้วหรือยี่สิบปี นะฮะ อ่า ก็ ตกผลึกแล้วล่ะก็มาประกาศ เป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะ เพื่อพาประเทศไทยเนี่ย เปลี่ยนมาตรฐานใหม่ ซึ่งประเทศไทยนั้นใช้หลัก ผิดกันมาตลอด นะฮะ เก้าสิบสามปีทำให้ประเทศไทยมีอาการ การเมืองอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทำให้ คนไม่ดีเข้ามาถึงอำนาจคนดีเข้าไม่ถึง นะ รอเก้าก็บอกให้คนดี ได้เข้าถึงอำนาจรัฐแต่ว่าคนดีเข้าไม่ถึงหรอกครับ ดังนั้น เมื่อมีการยุบสภา ก็จะพาประเทศไทยเดินวนใน วงจรเก่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่คำตอบประเทศไทย ดังนั้นผมเชื่อว่า ท่านที่เป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ ที่ผมติดต่อมาเนี่ย ท่านก็ทราบอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่คำตอบประเทศไทย มันเพียงแต่ว่า ต้องเดินไปตามกฎกติกาของรัฐธรรมนูญนั่นเอง แต่คราวนี้ การที่ยุบสภาแล้วจัดเลือกตั้งเนี่ย จะมีผู้มาประกาศ เป็นทางเลือกระหว่างยุบสภาแล้วเลือกตั้ง กับยุบประเทศไทยนะ ยุบประเทศไทยแล้วเลือกตัวประชาชนเองเนี่ย ไปเป็นประมุขปกครองเลย นะไปไปเป็นตัวรัฐบาลเลย ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ของโลกเป็นเรื่องที่ เป็นมาตรฐานใหม่นั่นเอง ซึ่งมาตรฐานใหม่นี้เรียกว่าสี่อภิรักษ์ไทยแล้วสี่อภิรักษ์ไทยนี้เป็นนโยบายของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ผมในฐานะ เป็นผู้ก่อตั้งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งเป็นลัทธิของคนแรงงาน คนชั้นล่างหรือชาวบ้านทั่วไป ซึ่งเป็นคนจำนวนมาก เป็นจำนวนมากของประเทศ ซึ่งเสียงนั้นชนะขาดอยู่แล้วคนจำนวนมาก แต่ที่นี้คนจำนวนมากไม่ได้บรรลุ การใช้อำนาจอธิปไตย ก็เลยเป็นเหยื่อของ พรรคการเมืองทั้งหลายนั่นเอง แต่คราวนี้คนระดับล่างเนี่ย เกิดบรรลุ นะเกิดบรรลุอำนาจอธิปไตยแล้วรู้วิธีแล้ว ก็จึงออกแบบระบบระบอบมาตรฐานประเทศไทยใหม่หมดเลย นะ ใหม่หมดเลยฮะที่เรียกว่า เป็นระเบียบโลกใหม่ได้เลย เราจะนำไปประกาศต่อเวทีโลกด้วย เพื่อให้สอดคล้องกับ ประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ ยุครสิบนี้เป็นยุคศรีวิไล คำว่าศรีวิไล วิไลนั่นคือมาจาก ถิ่นกาขาวเรามาสกาววิไล สกาววิไลนั่นคือ ของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไล ของสกาววิไลคือของใหม่เนี่ยเราต้องติดตั้งของใหม่ก็คือมาตรฐานที่ผมออกแบบนี่แหละครับ เรียกว่าสี่อภิรักษ์ไทยนำโลก สี่อภิรักษ์ไทยนำโลกนี่แหละเป็นของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไล ซึ่งมันจะเป็นศักดิ์เป็นสีให้กับ ยุครอสิบจึงเรียกว่าศรีวิไลนั่นเอง เพราะนั้นจะเป็นยุคศรีวิไลศรีวิไลตรงตามลิขิตประเทศนั้นก็จะต้อง ติดตั้งมาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบนี่แหละครับ นะทีนี้สิ่งที่ผมออกแบบนี่คืออะไร มันคือมาตรฐานชาติ ชั้นสูง ในยุค เอ ไอ ที่เราจะต้องประกาศต่อเวทีโลก ให้ชาวโลกได้ดูได้เห็นแล้วคนไทยจะ ปกครองให้ดูจะแสดงให้ดูจะใช้ให้ดูจะทำให้ดูให้ชาวโลกได้ดูได้เห็น ชาวโลกเมื่อได้ดูได้เห็นแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกประเทศไทย ประเทศไทยก็จะเป็นชาติมหาอำนาจ นะตามลิขิตของรสิบเอ็ดรสิบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นรสิบนี่เป็นการวางรากฐาน ไอ้ช่วงวางรากฐานตรงนี้แหละก็จะถือโอกาสจังหวะที่เขาประกาศยุบสภา ผมจะมาประกาศยุบประเทศไทยเพื่อวางรากฐาน อันเป็นของใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล เพื่อวางรากฐานนี้ให้เป็นศรีวิไลในยุครสิบ จึงเป็นการสร้างกิจดาภินิหารให้กับยุครสิบนั่นเอง เพื่อส่งหนุนไปยังรสิบเอ็ดและรสิบสองซึ่งจะเป็นไทยมหารัฐในรสิบเอ็ดและจักรพรรดิราชในรสิบสองนั่นเอง ดังนั้น มาตรฐานที่ผมวางนี่จะส่งหนุนไป ยังรสิบเอ็ดและรสิบสองอย่างอลังการยิ่งใหญ่ ซึ่งมันก็คือลักษณะของการเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง ดังนั้นงานผมจึงเป็นงานสร้างประเทศไทยใหม่ให้เป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง จึงแจ้งมายังผู้สนับสนุน นะงานผมเนี่ยจะได้ทราบได้รู้ว่าเอองานที่เนี่ย มันแตกต่างจากงาน ของพรรคการเมืองทั้งหลาย ของผมมาไม่ใช่มาในรูปของพรรคการเมือง แต่มาในรูปของลัทธิ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิการปกครอง หรือลัทธิที่เป็นมาตรฐานชั้นสูงอะ สูงกว่ารัฐธรรมนูญ ส่วนประเทศไทยนี่ใช้ลัทธิอยู่ เราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ เอารัฐธรรมนูญมานำยี่สิบฉบับแล้ว จะมีฉบับยี่สิบเอ็ดก็เลยถูกยุบสภา ไม่ต้องมีฉบับยี่สิบเอ็ดครับ แล้วเวลายุบสภาก็กลับไปเดินวงจรเก่าแต่ที่นี่จะประกาศยุบประเทศไทย ยุบยิ่งใหญ่กว่าสภาดังนั้นผมต้อง ขอเรียนเชิญมายังผู้อุปถัมภ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้เป็นสื่อ สำนักงานไหนก็แล้วแต่ หรือฟรีแลนเซอร์ท่านใดก็แล้วแต่ เจ้าของเพจดังท่านใดก็แล้วแต่ ขอ ให้ท่านได้นำงานของผมเนี่ยซึ่งเป็นคนด้อยโอกาส เป็นแรงงานตกงานไม่มีกลุ่มไม่มีอะไรเลย แต่เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตย กำลังจะ เปิดเผยและก็ขยาย ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ให้ประชาชนทั้งประเทศได้รู้จัก และทั่วโลกก็จะรู้จัก แล้วต่อไปลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี้จะเป็นลัทธิที่ใหญ่ระดับโลกเลย เป็นลัทธิที่ใหญ่เหมือนกับระบอบประชาธิปไตยอ่ะเหมือนระบอบคอมมิวนิสต์เหมือนระบบ สังคมนิยมอะไรเนี่ยมันเป็นรูปแบบการปกครองแบบใหม่ นะ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ ต่อไปจะไปแทนองค์การสหประชาชาติได้เลย เป้าหมายสูงสุดของลัทธิครอบครัวไทยมหามหาอำนาจคือไปแทนองค์การสหประชาชาตินั่นเอง นะ แต่ว่า ต้องเริ่มที่ประเทศไทยก่อน นี่คือลัทธิ ทีนี้ไปได้อย่างไรนั้นผมมีเทคนิค มีเทคนิคมีวิธีการมีแผนปฏิบัติเตรียมไว้ให้แล้ว นะแต่ทีนี้เราต้องมา มารณรงค์ตรงนี้ก่อนตรงที่เขาประกาศยุบสภา ก็ขอให้สื่อทั้งหลาย นำไปประกาศมีผู้มาประกาศยุบประเทศไทย ซึ่ง ยุบใหญ่กว่าสภา แล้วเวลาประชาชนไปเลือก เลือกลัทธิ นะ มันจะเป็นคำตอบประเทศไทยที่แท้จริง ได้ประเทศไทยตัวใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ และประชาชนได้ปกครองประเทศเอง ไม่มีรัฐบาลอีกต่อไปจบยุคการเมืองการเมืองเลยกลายเป็นประชาชนมาปกครองประเทศเอง นั่นเอง และนี่คือธง ของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ ผมติดไว้กลางแจ้งอย่างนี้ บนดาดฟ้า นะครับก็โดนแดดโดนฝนก็เลย ผุกร่อนไปนะ แต่นี่แหละคือธงของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ส่วนสัญลักษณ์ต่างๆนั้นเวลาผมอธิบายแล้ว ท่านจะเข้าใจความหมายแล้วจะ แล้วจะจะจะดีใจที่มีลัทธิเกิดขึ้น นะ ซึ่งธงนี้ก็ต่อยอดมาจากธงไตรรงค์นั่นเอง แดงขาวน้ำเงินตามมาเหมือนเดิมมีที่นี่มีแดงขาวน้ำเงิน แล้วก็มีสัญลักษณ์อื่นเพิ่มเพราะว่าโลกมันซับซ้อนมากเพราะนั้นสัญลักษณ์ก็จะซับซ้อนตามไปด้วย ไม่เหมือนสมัยโบราณโลกไม่ซับซ้อนมีแค่สองสีก็เป็นธงชาติได้แล้ว แต่พอในยุค เอ ไอ เนี่ยโลกมันซับซ้อน มันก็ต้องมีสัญลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองผมได้ออกแบบเตรียมไว้ให้แล้ว สำหรับโลกยุค เอ ไอ นั่นเอง ก็ก็เชิญ สื่อทั้งหลายนะหรือผู้อุปถัมภ์ทั้งหลายเนี่ย ได้เข้าเรียนรู้คลิปวิดีโอของผม นะควรเรียนรู้ไปสิบชั่วโมงอ่ะเพราะอยู่ยุครอสิบก็ควรสละสิบชั่วโมง ท่านก็ให้ลูกน้องสิบคนก็ได้ไปนั่งดูคนละชั่วโมงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สรุปมาสรุปให้ท่าน ลูกน้องจะสรุปเองอ่ะสรุปแล้วท่านก็จะรู้ว่าอ๋อ มันเป็นงานที่มีประโยชน์อย่างมากมหาศาลเลย เป็นสิ่งสำคัญจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องประกาศให้ คนไทยได้รับรู้ ระหว่างเลือก อ่า ระหว่างไปเลือกตัวแทนสสเนี่ย กับเลือกตัวเองเนี่ยจะเลือกกันไหนอันเนี้ย ที่นี่จึงสร้างเทคนิคให้กับประชาชน พอถึงเวลาที่ประชาชนต้อง ทำสองอย่าง ทำโหวต no กับโหวต yes นะ ขอให้สื่อทั้งหลายนำคำว่าโหวต no โหวต yes นะ ไปเป็น Talk of the Town ของบ้านเมือง เพราะประชาชนมีทางเลือกแล้วนะ ปกติปกติประชาชนไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องไปเลือกพรรคต้องเป็นต้องเข้าคูหาเลือกเลือกเลือกตัวแทนนะ นะแต่ทีนี้เวลาเข้าคูหาเนี่ยคราวนี้ประชาชนจะไปทำโหวตโน คือสั่งยกเลิกสั่งจบยุค การเลือกตั้งสั่งจบ ปัญหาการเมืองการเมืองไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง ไม่มีรัฐบาลด้วยจบไปหมดเลย นะแล้วก็จบรัฐธรรมนูญไปด้วย นะเนี่ยจบห้าอย่างสส พรรคการเลือกตั้ง รัฐบาลรัฐธรรมนูญจบห้าอันนี้ฮะ ที่นี่ไม่ได้สร้างรัฐธรรมนูญใหม่นะ ที่นี่จบรัฐธรรมนูญไม่ใช้รัฐธรรมนูญเราไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ เราจะไปใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ มีนโยบายสี่พี่หลักนี่แหละ ซึ่งเป็นนโยบายที่ดีกว่ารัฐธรรมนูญตั้งสี่เท่า นะส่วนรัฐธรรมนูญของเราเนี่ย มันมีถูกหลัก ผิดหลักกลางๆ ก็เขียนไว้เขียนเขียนมีสามรสชาติเหมือนเผ็ดเปรี้ยวหวาน มีถูกหลัก มีผิดหลัก มีกลางๆเอาไว้ตีความเข้าข้างผู้มีอำนาจในยุคนั้น นี่รัฐธรรมนูญเรามีสามรสชาตินี้ เราจะเอาที่ถูกหลักมาเราจะกรองเอาที่ถูกหลัก ที่มันสอดคล้องและเป็นประโยชน์เราจะเอากรองออกมา ส่วนไอ้ที่ผิดหลักเนี่ยเราก็ทิ้งไปไม่ใช้นั่นเอง พอเข้าใจไหมครับ รัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีของดีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีแต่เราจะกรองเอาเฉพาะของดีเราไม่ใช้รัฐธรรมนูญและตัวรัฐธรรมนูญถ้าประเทศไทยมันมีสามลักษณะอย่างเงี้ย คราวนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ไม่อยู่ในฐานะเป็นรัฐธรรมนูญหรอกครับที่เราใช้อยู่เนี่ย เพราะมันมีผิดหลักตั้งหกสิบ หกสิบจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ถูก สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ไม่อยู่ไม่มีฐานะเป็นรัฐธรรมนูญ และอย่างเสียงที่ได้ของหกของรัฐธรรมนูญปีหกสิบมาสิบหกล้านเสียง ก็ไม่มีฐานะเป็นรัฐธรรมนูญอยู่ดีเหตุที่ตายให้เป็นรัฐธรรมนูญก็เพราะเกิดในยุคที่มีรัฐบาลเฉพาะกาลเขามีอำนาจสามดุลเขาจึงทำให้เกิดขึ้นได้ นะแต่จริงๆ ไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้เกิด นะหวังว่าสื่อคงเข้าใจตรงตรงนี้นะครับผมว่าสื่อเข้าใจอยู่แล้วล่ะ เฉพาะเสียงก็ไม่ได้เกิด นะ แล้วตัวรัฐธรรมนูญมันมีถูกเยอะสามสิบสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่สามไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะนะหมายถึงพูดให้เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญมันมีสามรสชาติมันมีถูกมีผิดมีกลางๆอยู่นั้นคลากันอยู่นั้นล่ะ อ่าเพราะฉะนั้นไม่มีฐานะเป็นรัฐธรรมนูญ เออ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำไม ทิ้ง แล้วใช้สี่อภิลักษ์ไทยนำโลกซึ่งเป็นมาตรฐานสูง นะ แล้วที่นี่ไม่ได้ตาเป็นรัฐธรรมนูญที่นี่จะออกเป็นพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยเรื่องอากาศน้ำแร่หินดิน นะอาหารการแพทย์การบันเทิงกีฬานะวัฒนธรรม นะ มนุษย์ศักดิ์ศรีมนุษย์ความเป็นมนุษย์ ที่นี่จะเน้นเรื่องของมนุษย์เป็นหลักจิตวิญญาณ สูงเป็นหลัก ที่นี่เน้นแบบนี้ ไม่ได้เน้น ไฮเทคแล้วก็ อย่างที่อเมริกาเขาสะสมอาวุธกันที่นี่ไม่เน้น เพราะเราจะประกาศเป็นชาติ กลางชั้นสูง เป็นชาติที่เป็นกลางชั้นสูง เพื่อไปถือดุลที่สามของโลก เพราะว่าโลกมันมีดุลที่หนึ่งคืออเมริกานาโต้ ดุลที่สองคือจีนกลุ่มเล็ก ดุลที่หนึ่งมีมีอยู่ตั้งนานหลังสงครามโลกครั้งที่สอง นะก็มีอเมริกากับกลุ่มนาโต้นะฮะ อยู่มายาวนาน จนตั้งแปดสิบปีแล้ว อยู่จนกระทั่งจีนเนี่ยเพิ่งจะมาแซงนี่เอง เมื่อสักสี่เดือนที่แล้วนี่เอง นะเมื่อมีการประชุมของกลุ่ม เอส ซี โอ ใช่ไหม ระหว่างจีนรัสเซียอินเดียนั่นแหละ ก็เรียกว่า มาแซงอเมริกาแล้วตอนนี้อเมริกากำลังแข่งกำลังสู้กำลังยื้อยุดกันอยู่ เพราะนั้นระเบียบโลกเนี่ยที่เบอร์หนึ่งถูกเบอร์สองแซงอยู่เนี่ย ก็ยังไม่สามารถจะออกระเบียบโลก ที่สมบูรณ์ชัดเจนออกมาได้ นะจีนก็ยังให้ระเบียบโลกไม่ได้อเมริกาก็ยังไม่ได้ยังสู้กันอยู่ยังยื้อยุดฉุดกันอยู่ยังตะลุมบอลกันอยู่ ในขณะเขากำลังตะลุมบอลยังไม่ยังไม่มีอะไรเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะประกาศระเบียบโลก เลยประกาศได้เลยเพราะผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรียกว่าสี่อภิหลักไทยนำโลกนี่ไง สี่อภิหลักไทยนำโลกนี่ประเทศไทยประกาศได้เลย เอาไปประกาศได้เลยว่ามันเป็นอย่างไร นี่คือระเบียบโลกใหม่ที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลกเป็นแบบนี้ นะ ท่านก็เข้าไปดูในสี่อภิหลักไทยมีอะไรผมก็จะอธิบายที นะแต่ตรงนี้ต้องต้องวิงวอนสื่อทั้งหลายว่า มีทางเลือกทางเดินใหม่แล้วโดยปกติไม่มีทางเลือกนะ ถ้าผมไม่มาประกาศ โลกก็จะไม่มีทางเลือกสื่อไม่นำ ไม่นำงานผมไปประกาศโลกก็ไม่มีทางเลือกโลกจะอึดอัดอึดอัดอยู่กับอเมริกากับจีนไม่รู้จะเลือกข้างไหนอึดอัดกันอยู่แต่พอประกาศงานผมออกไปเนี่ย ประกาศประเทศยกระดับประเทศเป็นชาติกลางชั้นสูงเนี่ย โดยมีนโยบายสี่พิหลักไทยนำโลกเนี่ยประกาศไปปุ๊บเนี่ยทั่วโลกก็จะโล่งอกสบายใจดีใจเลยแซ่ซ้องสรรเสริญยินดีกับประเทศไทยโอ้มีทางออกโล่งใจสบายใจ เขาจะมาเป็นสมาชิกประเทศไทยเอง เพราะฉะนั้นสื่อต้องนำงานผมไปเปิดเผย ในระดับโลกได้แล้ว ว่าคนระดับล่างเป็นผู้เสียเปรียบเสียโอกาส เป็นผู้ถูกกระทำให้ย่ำแย่อยู่ตลอดได้รับผลกระทบ อย่างที่เรียกว่าโอ้หมดสภาพ ไม่มีงานตกงานตอนนี้ นะไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงนะ ไม่มีบ้านไม่มีรถ มันหมดสภาพอะ มาแล้วคนในโลกก็เริ่มจะเป็น useless people กันเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นคนระดับล่าง เกิดปัญญาแล้วเป็น Sodabaan_Tippatai ผมมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดเพราะว่าเป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตย จึงมาประกาศ มาตรฐานใหม่ เป็นโดยผ่านลัทธิผมเลยสร้างลัทธิขึ้นมาลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจซึ่งเป็นลัทธิที่ใหญ่ประเทศต่างหากที่ต้องเลือกว่าจะเอาลัทธิอะไรมาสวมให้เป็นจิตวิญญาณของประเทศนั้น ประเทศไทยจะใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจสวมเป็นจิตวิญญาณใหม่ของประเทศไทย เราไม่ใช้จิตวิญญาณของลัทธิรัฐธรรมนูญที่คณะราษฎรสร้างขึ้นมาแล้วก็สืบต่อกันมา ยี่สิบ ฉบับไม่ต้องมีรัฐธรรมนูญต่อไปแล้ว นะของดีรัฐธรรมนูญเราจะเอามาเราจะกรองเอามา เอามาใช้ในลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจใช้ในสี่พิหลักไทยอ่ะเราจะสร้างมันขึ้นมาใหม่แปลงขึ้นมาใหม่อะไรที่ดีเอามา กฎหมายที่ดีเอามา กฎหมายไม่ดีไม่เอาเข้าใจนะฮะเป็นอย่างนี้ มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วตรงนี้แหละที่ต้องเรียนมายัง สื่อทั้งหลายผู้อุปถัมภ์ทั้งหลายให้ได้ตื่นรู้ว่า บัดนี้คนระดับ ล่างแรงงานเขา strike back แล้วเอากลับ เอาคืนบ้าง นะหลังจากถูกกดถูก เอาเปรียบมาตลอดเวลา นะวิธีเอาคืนก็คือใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง แล้วลัทธินั้นมีพรรคอยู่ในนั้นเรียกว่าพรรคบ้านมหาอำนาจ นะเป็นพรรคที่ใหญ่สุดโดยไม่ต้องไปจัดเลือกตั้งพรรคนี้ไม่ต้องจัดเลือกตั้งนะครับ เพียงแต่ว่าประกาศว่าอยู่ใน ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นพรรคใหญ่ที่สุดเพราะประชาชนทุกคนเป็นเจ้าของพรรคและทุกคนเป็นเจ้าของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั่นเอง สื่อก็ต้องบอกประชาชนด้วยว่าประชาชนได้เป็นเจ้าของลัทธิแล้วนะและเป็นเจ้าของพรรคด้วย โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปเลือกตั้ง ดังนั้นเมื่อเขาจัดให้เลือกตั้งก็ต้อง ไปแต่ไปโหวตโนคือไม่เลือกพรรคใด นะแล้วก็อีกใบหนึ่งโหวต yes ก็คือส่งใบแสดงเจตจำนงเหมือนกันส่งกระดาษเหมือนกันเหมือนกับเข้าคูหาเลือกตั้งอ่ะมันก็ต้องส่งกระดาษใช่ไหมอันนั้นส่งกระดาษ เอ สี่ แต่นั้นส่งสองใบนะ ใบหนึ่งสสเขตใบหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่อนุทินจะให้เพิ่มอีกสองอ่ะ <laughs> ก็ยิ่งเลอะเทอะพูดง่ายผิดแล้วผิดขยายความผิดเลอะเทอะไปกันใหญ่ ไม่ควรต่อยอดไปอีกแล้ว แต่ของผมเนี่ยให้ส่งใบเดียว ใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง เป็นใบออกคำสั่งของประชาชนเลย ใบเนี่ยใบทีเดียวศักดิ์สิทธิ์เลยของแท้ของจริงใบเดียวออกคำสั่งได้เลย เพราะฉะนั้นใบแสดงเจตจำนงคือใบ โหวต yes นั่นเอง ใบนั้นจะออกคำสั่งเพราะเป็นใบประกาศจุดยืนสามจุดยืนประชาชน ประชาชนประกาศ say yes ใช่สามจุดยืนนี่แหละประกาศจุดยืนของตัวเองไปเลย สามจุดยืนนั่นจะเป็นการออกคำสั่ง นะ หนึ่งออกคำสั่งให้ใช้สี่พิหลักไทยนำโลกประกาศต่อเวทีโลกเพื่อวางระเบียบโลกใหม่ สองนะสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย เพื่อมีวินัยจะได้มีค่าตัวยี่สิบล้านบาทต่อคน ดังนั้นประชาชนทุกคนจะมีมูลค่าตัวยี่สิบล้านบาท จำไว้เป็นมูลค่าตัว ไม่ใช่เงินสดนะ เป็นมูลค่าตัว มูลค่าตัวนี้ยี่สิบล้านบาทอันมาจากค่าปรับประเทศไทยสิบล้านบาทอีกสิบล้านบาทมาจากชาติสมาชิกต่างๆสมัครเป็นชาติสมาชิก ของประเทศไทย ประชาชนคนไทยเลยได้ค่าตัวอีกสิบล้านบาทเป็นยี่สิบล้านบาท อันมาจากการสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยสี่สิบปี แต่เราจะเอายี่สิบปี อยู่ในวินัยยี่สิบปี นะก็ได้ค่าตัวยี่สิบล้านบาท อีกยี่สิบล้านบาทนั้น เหลือไว้ให้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไปแจกจ่ายให้กับประเทศอื่นๆนะประเทศอื่นๆเพื่อที่จะผลักดันลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนั้น ไปเป็นองค์การสหประชาติไปแทนองค์การสหประชาติ เพื่อดูแลโลก ใหม่ด้วยองค์การใหม่องค์การ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนี่เอง นะอันนี้คือเป้าหมายที่ออกแบบเตรียมไว้ให้ ผมเป็นนักอนาคตศาสตร์เพราะฉะนั้นต้องต้องเตรียมเส้นทางเดินใหม่อลังการยิ่งใหญ่ของประเทศไทยไว้ให้เป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง โดยประกาศตัวเป็นกลางชั้นสูงหรือชาติมหาอำนาจเบอร์สามของโลก นะ ทำหน้าที่ไม่ต่างกับเป็น ฝ่ายตุลาการนั่นเอง อเมริกากับนาโต้เป็นฝ่ายบริหารของโลก ออกกฎระเบียบอย่างนั้นกลางอย่างนั้นกลางอย่างนี้ท่านก็เห็นอยู่แล้วทั้งอเมริกาทั้งนาโต้ออกกฎระเบียบต่างๆถูกไหมครับ แล้วจีนเขาเป็นเหมือนนิติบัญญัติเขาสุขุมคัมภีรภาพ นะทั้งสองอันนี้บริหารกับนิติบัญญัติเขาไฟกันอยู่ อ่ะเขาไฟกันอยู่แล้วสู้กันอยู่แล้ว หักล้างกันอยู่แล้วเชือดเฉือนกันอยู่แล้วถูกไหม แต่ตุลาการเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตรงนั้นทีนี้ประเทศไทยจะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ เบอร์สามก็คือเป็นตุลาการนั่นเอง นะเป็นตุลาการนะซึ่งประเทศไทยจะเน้น วัฒนธรรมเน้นจิตวิญญาณของมนุษย์เน้นความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีมนุษย์ นะ เน้นอาหารการกินนะเน้นการแสดงการบันเทิง เน้นความเป็นสุนทรียะของมนุษยชาติ ระบบระบอบไลฟ์สไตล์ประชาชนใหม่นะ เราเน้นเน้นแต่เรื่องที่เป็น อของมนุษย์อะนะ เพราะฉะนั้น ก็ สื่อก็ควรจะบอกว่าโลกเนี่ยมันต้องมีสามดุล และดุลที่สามนั่นมัน มันคือบทบาทตำแหน่งประเทศไทยนั่นเองที่คนไทย นึกไม่ออกคิดไม่ออกคิดไม่